วันนี้ก็จะมาลงคลิป เกี่ยวกับทำ เกี่ยวกับทำปอกเหล็ก เพื่อจะไปหล่อเสาต้นองุ่น พี่น้อง วิธีทำปอกเหล็กของผมก็ มันก็ต่างจากชาวบ้านด้วยความคิดของ เจ้าของเองเพื่อจะให้ เพื่อจะให้มันประหยัดนะพี่น้อง เหล็กก็ไม่ได้ไปซื้อตลาดหรอกพี่น้องก็ไม่มีตังขนาดนั้น นะ ก็วันนี้ก็จะมาทำคลิปเกี่ยวกับ การ การผูกเหล็กการทำปอกเหล็ก ให้พี่น้องดู สวัสดีครับปัญญาพารวยครับ อ่า สวนองุ่นข้างบ้านชายทุ่งตำบลกุดเมืองฮามอำเภอยางชุมน้อยจังหวัดศรีสะเกษ อาจจะมาทำ เหล็ก เพื่อจะเอาไปหล่อพี่น้อง เอาไปหล่อเป็นเสา ทีนี้ผมใช้ผมใช้เหล็กอย่างนี้หล่อไปครั้งหนึ่งแล้วพี่น้อง นี่เราก็ทำปอก ลูกตัวซีอย่างเงี้ยนะ ปอกรูปตัวซี เสร็จแล้วเราก็ เอาไปหล่อมันไม่แข็งพี่น้องมันอ่อนน่วมน่วมมันอ่อนข้างข้างนี้นะแต่ข้าง ข้างลักษณะตัวซีตั้งอยู่เนี่ย มันแข็งเนี่ยข้างนี้แข็งแต่ว่าข้างนี้มันอ่อน มันทำให้เสาเราเนี่ย เสาเดาะ เสาเดาะ ไปทางค่อนข้างหักว่างั้นนะเพราะว่าเพราะว่าเหล็กมันมีแค่สองเส้นเนาะมันก็มันก็จะแข็งแรงในด้านรูปตัวซีตั้งแต่ลักษณะรูปตัวซีนอนเนี่ยไม่แข็งแรงนะพี่น้อง มันก็จะทำให้เสาปูนอ่าน่วมเนียมน่วมเนียมอยู่ข้างนึงแต่อีกข้างนึงแข็งปก นี่นะเพราะว่าเขามีเหล็กแค่สองเส้นเนาะเป็นเป็นรูปตัวซีผมลองแล้ว อ่าอันนี้เป็นเหล็กสองหุน อ่ะผมลองแล้วไม่แข็งแรงพี่น้อง มันอ่อนนุ่มน้ำนุ่มน้ำเพราะว่าเราเราใช้ผสมหล่อแบบธรรมดาเนาะเราไม่ใช้ เราไม่ได้ใช้ลักษณะอัดแรงเหมือน ที่โรงงานเขาทำมาอันนั้นเหล็กเส้นน้อยๆมันก็โอเคนะเพราะว่าเขาอัดแรงมาเนาะ แต่ถ้าอย่างเงี้ย อ่ามันมัน ไม่ได้ไม่แข็งแรง ไม่แข็งแรงผมลองดูแล้ว อ่าเสาสามนิ้ว เอาไปหล่อเสาสามนิ้ว อ่าข้างนึงเนี่ยค่อนข้างจะหักเลยเนี่ยนอนนอนนอนข้างนี้นะ อ่าเหมือนเสาปูนจะหักไปเลยแต่อีข้างตั้งเนี่ยแข็งโป๊กพี่น้อง แข็งไม่กระดุกกระดิกเลยสรุปแล้วก็คือว่ามันมีเหล็กแค่สองเส้นแล้วใช้ปอกรูปตัวซีเนี่ยไม่ได้พี่น้อง ไม่ได้มันไม่แข็งแรง ผมก็เลยมาใช้วิธีใหม่เพราะเดี๋ยวก็จะหล่ออีกสี่ต้นนะ ผมมีสามวิธีที่จะทดลองพี่น้อง นี่ เป็น อ่า เป็น เป็นท่อ พี วี ซี เป็นท่อ พี วี ซี ก็ประมาณนิ้วครึ่งอ่ะพี่น้อง ท่อ พี วี ซี เดี๋ยวผมก็จะใช้ปูนหยอด ใช้ปูนหยอดลงไป พอหยอดลงไปแล้วก็ จะทำเป็นเหล็ก จะทำเป็นเหล็กเลย เพื่อจะไปหล่อ ก็จะเอาต้นนี้เป็นเหล็กเลย เสร็จแล้วข้างๆผมก็จะหาตะข่าย ตะข่าย อ่า เป็นตะข่ายเส้นเอ็น เป็นเอ็นตะข่ายมาพัน มาพันตัวเนี้ยนะ มาพันเพื่อจะให้ตะข่ายนี้เกาะเอาปูนไว้ ถ้าเราไม่ใช้ตะข่ายพันเอาไว้มันก็ ผมว่ามันน่าจะหลุดได้ มันน่าจะหลุด มัน มันไม่น่าจะแข็งแรงอะนะ เพราะว่าปูนมันเคลือบ อ่า มันเคลือบพลาสติกเนาะ อ่า มันก็หล่อพลาสติกอยู่แค่นิดหน่อยเอง อันนี้นิ้วครึ่ง อันนั้นอีก อ่า นิ้วขึ้น ผมว่ามัน มันไม่น่าจะแข็งแรง ก็เลยต้องใช้ตะข่ายมาพัน มาพัน เพื่อจะให้ตะข่ายเนี่ย อ่ะ เกาะ เกาะปูนเอาไว้ ว่างั้นเถอะ อ่า เดี๋ยวก็จะหล่อตัวนี้ขึ้นมาเส้นหนึ่ง ความยาวเท่ากันกับตัวนี้ ทีนี้ผมจะมาพูดอย่างนี้ อ่า สองเส้นนี้ก็เป็นการ DIY ดัดแปลง อ่า เส้นลวดนี่ก็ไม่ใช่ลวดสองหุนนะพี่น้อง น่าจะเป็น ลวดหุนเดียว ผมก็ไปลื้อมาจาก ไปซื้อของเก่าเข้ามาเหมือนกัน ไปลื้อมาจาก ลวดตะข่าย เป็นลวดถักเขาเนาะ ผมก็ไปลื้อไปลื้อมา อ่า ก็ไปซื้อมาราคาถูกๆกับกิโลสิบบาทพี่น้อง ก็ได้เยอะ ผมก็เอามาลื้อเพื่อมาทำเหล็กเส้น นะ เพื่อจะมาทำเหล็กเส้น นี่ผมก็เอามาต่อกัน เนี่ย มันก็ได้เป็น เป็นเหล็กเส้นออกมา แต่ปอกพี่น้อง ปอกมันนี้ผมใช้ท่อ พี วี ซี ตัวเนี้ย นิ้วครึ่งเนี่ย เพราะมันจะไปลงตัวพอดีกับที่เราหล่อปูนสามนิ้ว ใช้ท่อนิ้วครึ่ง มาตัดเป็นปอกอย่างเงี้ย เสร็จแล้วก็มัดมัดมัด อ้าว มันก็แข็งแรงดีนะน่ะพี่น้องเห็นไหม มันก็แข็งแรงดี นี่ อ่า นี่ คือใช้ท่อ พี วี ซี ตัดแทนปอกเหล็กว่างั้นแทนปอกเหล็ก อืม อ่า อันนี้บอกพี่น้อง อ่า เผื่อพี่น้อง อ่า อยากจะไปต่อยอดนะ พี่น้อง นี่ก็ลองทำดู อย่างนี้ก็ โอเค โอเค ก็ถือว่าแข็งแรงเนี่ย แข็งแรง เพราะปูนมันก็จะอยู่ในปลอกเนาะ อืม นี่ อันที่สาม อืม อืม ผมพูดเรื่อง เรื่องเอาปูนกอกอันนี้หนึ่ง สองเรื่องปอกรูปตัวซี สาม อ่าเรื่อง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 ปอกพลาสติก มัดใส่เหล็ก สี่นี่ สี่ก็คือใช้เหล็กเส้น ตัวเดียวกัน ใช้เหล็กเส้นตัวเดียวกัน แต่ใช้ปอกเหล็ก ปอกเหล็กผมก็จะทำอย่างนี้พี่น้อง นี่เห็นไหม นี่ผมเอามาพัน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  มาพันอย่างนี้เพื่อจะทำปอกเสร็จแล้วเราก็เอาตะไคร้ตัดชึบชึบ ตัดข้ามสองตัดข้ามสองเราใช้สักสองอย่างนี้ นี่ เราก็เอามาผูกเอามาผูกเอามาผูก นี่เอามาผูก มันก็แข็งแรงกันนะพี่น้องดู อ่ะมันก็แข็งแรง เห็นไหม มันก็แข็งแรงนะพี่น้องเนอะนะ แต่ยกดูอย่างนี้แล้วนะพี่น้อง รู้สึกว่าอันพลาสติกนี่จะแข็งแรงกว่า นี่อันนี้แข็งแรงกว่าไม่อ่อนเลยเนี่ยเห็นไหมพี่น้องไม่อ่อนเลย แต่อันนี้ยังอ่อนอยู่นะพี่น้อง ยังอ่อนอยู่ นะแต่อันนี้รู้สึกว่าจะแข็งแรงกว่านะ อ่ะก็มาทำให้พี่น้องดู อ่าคือว่าเดี๋ยวเอาไว้ดูตอนที่หล่ออีกทีว่าเขาจะแน่นหนาแค่ไหน ถ้ามันไม่แน่นสาเหตุมีอยู่อย่างหนึ่งก็คือเส้นลวดน่าจะเล็กพี่น้อง เส้นลวดน่าจะเล็กก็ต้องทดลองดูนะพี่น้องทดลองดู ก็มาทำคลิปให้พี่น้องดูเผื่อพี่น้องจะไปต่อยอด อ่าเพื่อจะเป็นประโยชน์กับ ชีวิตประจำวันที่เราจะดัดแปลงประหยัดต้นทุนในกระเป๋านะ อันนี้เป็นการทดลอง ไปซื้อของเก่ามาเฉยเราพี่น้องผมไม่ได้ไปซื้อของใหม่ของใหม่ราคาแพงมาก ราคาแพงมากผม ก็ทำเท่าที่เราทำได้อย่างนี้นะมันก็เซฟต้นทุนไป นะ ผมเอามาดัดแปลงใหม่ครั้งที่แล้วผมหล่อไปแล้วหลายต้นมันไม่แข็งแรงพี่น้อง มันไม่แข็งแรงอืม ผมก็เลย มาคิดใหม่ มาคิดใหม่ ก็มีอยู่สามอย่างเนาะ อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวจะเอาท่อ ท่อ พี วี ซี เนี่ยเอาปูนหยอดเข้าไปแล้วก็รอให้มันแข็งทำเป็นเหล็กเส้น อืม เนี่ยอันที่สองก็มีปลอก พี วี ซี อันที่สาม อ่า ก็ใช้เหล็กอันนี้ม้วน นี่ ม้วนแล้วก็ตัด แล้วก็มาทำปลอกอย่างนี้ โอเคพี่น้อง วันนี้ก็ น่าจะได้ความรู้บ้างไม่มากก็น้อยพี่น้องก็เอาไปต่อยอดเอานะครับ เอาไปต่อยอดทำแบบนี้นะครับพี่น้องก็อาจจะใช้เหล็กใหญ่กว่านี้สักหน่อยก็ได้น่าจะแข็งแรง แต่ปลอกพลาสติกเนี่ยโอเคนะพี่น้องแข็งแรงปกเลยเนี่ย ใช้ปลอกพลาสติกเนี่ยแล้วตัดก็ตัดไม่ยากใช้เลื่อยเหล็กตัดปื๊ดปื๊ดคราวเดียวพี่น้องเสร็จสำหรับคลิปนี้ นะ ปัญญาพารวย สวนองุ่นข้างบ้านชายทุ่ง ขอกราบลาไปก่อนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับพี่น้อง จะได้มีคลิปใหม่ๆนะแนะนำกันนะครับสำหรับวันนี้ ปัญญาพารวยลาไปก่อนสวัสดีครับ